Se remolque ahora, Alfa Alfa uno para Puerto cinco cinco.
สวัสดีค่ะ มาพบกับห้องข่าวน่ารู้ คู่มือโลกธุรกิจ วันนี้จะพาเพื่อนๆไปท่องเที่ยวประเทศแห่งอารยธรรมที่สวยงามแห่งหนึ่งของโลกเลยนะคะ ไปรู้จักกับประเทศเปรูกันเลยดีกว่าค่ะ ประเทศเปรูเนี่ยมีชื่อเสียงด้านวัฒนธรรมที่สวยงาม มีความโดดเด่นด้านสถานที่ท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมโบราณที่ตั้งอยู่ทางตะวันตกของทวีปอเมริกาใต้ ในสมัยโบราณนั้นเคยเป็นที่ตั้งของอารยธรรมการัน ซึ่งเป็นอารยธรรมเก่าแก่อันดับหนึ่งของโลก และอาณาจักรอินคา โดยมีเมืองลิมาเป็นเมืองหลวงและเมืองที่ใหญ่ที่สุดของประเทศ โดยประเทศเปรูเคยได้รับการจัดอันดับให้อยู่ในอันดับ สิบ ของประเทศ ที่มีจุดเด่นด้านประวัติศาสตร์ และมีแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงาม ที่บรรดานักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลกอยากจะมาเยี่ยมเยือน อีกทั้งนักท่องเที่ยวที่เคยมาสัมผัสวัฒนธรรมธรรมชาติ การเป็นอยู่แล้วก็ยังอยากจะกลับมาอีกครั้ง ช่วงเคล็ดไม่ลับกับธุรกิจน่ารู้ วันนี้มีเคล็ดไม่ลับในการเจรจาธุรกิจกับนักธุรกิจเปรูมาฝากเพื่อนๆกันด้วยค่ะ มาดูกันซิว่าอะไรควรทำและอะไรไม่ควรทำขณะคุยธุรกิจกับนักธุรกิจเปรูไปดูกันเลยค่ะ ข้อ หนึ่ง ภาษาที่ใช้ในการเจรจาธุรกิจ ชาวเปรูใช้ภาษาสเปนเป็นภาษาทางราชการในการติดต่อประสานงานกับหน่วยงานราชการของเปรู ถึงแม้นักธุรกิจชาวเปรูสามารถใช้ภาษาอังกฤษในการเจรจาได้ดีก็ตาม แต่ก็ควรมีล่ามชาวสเปนร่วมโต๊ะเจรจาธุรกิจด้วย เพื่อป้องกันการผิดพลาดที่เกิดจากการสื่อสารนั่นเองค่ะ ข้อสองนะคะ เรื่องของการแต่งกาย ชาวเปรูส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะมีแนวคิดอนุรักษ์นิยม ดังนั้นการติดต่อธุรกิจกับชาวเปรูเนี่ยจึงควรแต่งกายด้วยชุดที่สุภาพรัดกุม ทั้งผู้หญิงและก็ผู้ชายค่ะ ข้อสามนะคะ นั่นก็คือเรื่องของการทักทายค่ะ ชาวเปรูส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะทักทายชาวต่างชาติแบบสากลทั่วไป ก็คือการสัมผัสมือ หรือถ้าเป็นผู้หญิงกับผู้หญิงเนี่ยก็จะมีการเอาแก้มมาชนกันค่ะ แต่ในเชิงการติดต่อธุรกิจในครั้งแรก ก็ควรทักทายแบบสากลค่ะ ส่วนข้อสี่นะคะ ก็คือการเรียกชื่อคู่เจรจาค่ะ การเรียกชื่อนักธุรกิจชาวเปรู ด้วยคำนำหน้านามอย่าง Señor หรือ Señora ตามด้วยนามสกุลเท่านั้น ส่วนการเรียกชื่อตัวจะทำได้เมื่ออีกฝ่ายอนุญาตแล้วเท่านั้นค่ะ ข้อห้านะคะ ก็คือการแลกเปลี่ยนนามบัตร นามบัตรที่ใช้ในการติดต่อธุรกิจกับชาวเปรูเนี่ย ควรพิมพ์ด้านหนึ่งเป็นภาษาอังกฤษ และอีกด้านหนึ่งเป็นภาษาสเปนค่ะ ขณะมอบนามบัตรควรยื่นด้านที่พิมพ์ด้วยภาษาสเปน และควรสบตากับคู่เจรจาค่ะ ข้อหกนะคะ นั่นก็คือการนัดหมายค่ะ ควรที่จะรักษาเวลานัด ควรไปถึงก่อนเวลานัดประมาณครึ่งชั่วโมง เพื่อไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามต้องรอ ผู้ประกอบการควรเลือกนัดหมายธุรกิจในช่วงเช้าในช่วงเวลาทำการค่ะ ข้อเจ็ดนะคะ ก็คือการหลีกเลี่ยงวันนัดหมายนั่นเอง ควรหลีกเลี่ยงการนัดหมายในช่วงวันหยุดวันสำคัญของชาวเปรู อาทิเช่น วันขึ้นปีใหม่ วันแรงงาน วันคริสต์มาส ซึ่งเป็นวันหยุดตามสากลนิยม และก็จะมีวันเซนต์ปีเตอร์แอนด์พอล วันเซนต์โรสออฟลิมา และวัน Battle of Anamosa ซึ่งเป็นวันหยุดตามประเพณีของชาวเปรู และการนัดหมายทางธุรกิจ ควรหลีกเลี่ยงในเดือนมกราคมถึงมีนาคม เนื่องจากชาวเปรูส่วนใหญ่เนี่ยนิยมลาพักร้อนในช่วงเวลาดังกล่าวค่ะ ข้อแปดนะคะ สถานที่เจรจาธุรกิจ การเจรจาธุรกิจระหว่างอาหารกลางวัน เป็นธรรมเนียมที่ปฏิบัติทั่วไป โดยอาหารที่รับประทานเนี่ยจะเป็นอาหารพื้นเมืองของชาวเปรูค่ะ และควรสั่งเครื่องดื่มพิโก้มาอีกด้วยค่ะ ข้อเก้านะคะ เทคนิคการเจรจา ชาวเปรูเนี่ยครั้งแรกควรชวนคู่เจรจาพูดคุยเรื่องประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม หรืออาหารของชาวเปรู โดยเฉพาะการพูดถึงเครื่องดื่มพิโก้ ซึ่งเป็นเครื่องดื่มประจำชาติของประเทศเปรูค่ะ ที่มีแอลกอฮอล์เป็นส่วนผสม เพื่อทำให้ชาวเปรูเนี่ยรู้สึกดีต่อคู่สนทนาที่ให้ความสนใจเรียนรู้เรื่องราวในประเทศของตนเอง ก่อนวกกลับมาสู่ประเด็นการเจรจาทางธุรกิจค่ะ ส่วนข้อสุดท้ายนะคะก็คือการมอบของขวัญค่ะ ก็จะนิยมมอบของขวัญที่เป็นสินค้าพื้นเมืองของประเทศตนเอง ทั้งนี้นะคะควรหลีกเลี่ยงการห่อของขวัญด้วยกระดาษสีดำหรือสีม่วงค่ะ เนื่องจากเป็นสีที่ใช้ในสัปดาห์ศักดิ์สิทธิ์ของคริสตชน และห้ามมอบดอกไม้สีเหลือง และดอกไม้สีขาวแก่คู่เจรจา เพราะเป็นดอกไม้ที่ใช้ในพิธีศพค่ะ ทั้งนี้นะคะการพบปะทางธุรกิจกับชาวเปรูครั้งแรกเนี่ยส่วนใหญ่เป็นไปเพื่อสร้างความคุ้นเคยกัน จึงจะไม่ควรเร่งรัดให้ตัดสินใจทางธุรกิจในการเจรจาครั้งแรกค่ะ